สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้เช่นเคยนะครับ จะมีเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์ ซึ่งเป็นเรื่องของความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการแพทย์ที่ มีการนำมาใช้บำบัดรักษาอาการป่วยด้วยโรคภัยต่างๆ ให้กับ มนุษย์เหล่านี้แหละครับ ว่าวันนี้โรงพยาบาลสุขุมวิทได้นำเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์อย่างใหม่เนี่ยมารักษายังไง เดี๋ยวไปติดตามจากคุณหมออุมาพรนวลไทยสงฆ์นะครับ ซึ่งเป็นศัลยแพทย์ผู้ชำนาญการศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะที่ประจำอยู่โรงพยาบาลสุขุมวิทครับ
ผู้ป่วยเป็นผู้ชายอายุประมาณ 50 กว่าค่ะ ก็คนไข้เองรักษาโรคต่อมลูกหมากโตมาระยะหนึ่งนะคะ ประมาณ 2-3 ปี ด้วยยา 1 ตัวก็คือยาตัวแรกนะคะ ก็คือเรียกว่ากลุ่ม alpha blocker นะคะ จะทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยมันนุ่มแล้วก็ อ่อนลงนะคะทำให้ปัสสาวะคล่องขึ้น คนนี้อาการเกิดขึ้นเร็วนิดนึง เพราะว่าปกติคนอายุ 50 ต้นๆ ส่วนน้อยถึงจะเริ่มจะต้องรักษานะคะ แต่ว่าพวกนี้มันเป็น เขาเรียกว่าเฉพาะบุคคลนะคะ บางทีอาจจะเกี่ยวกับกรรมพันธุ์แล้วก็การใช้ยา อย่างคนนี้เดิมเขามีประวัติเคยใช้ยาฮอร์โมนเพศชายนะคะ ซึ่งเขาใช้เองก็จะทำให้ต่อมลูกหมากมันโตเร็วกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็ต่อมลูกหมากไซส์ขนาดค่อนข้างโต นะคะ ทีนี้โรคต่อมลูกหมากโตมันจะเป็นไปตามอายุอะค่ะนะคะ ก็คือมันเป็นความเสื่อมเหมือนผมหงอกเข่าเสื่อม บางคนก็จะต้องเริ่มรักษาเร็วนะคะ ถ้าตามสถิติก็คือ 50 ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มโตละ ซึ่ง จะเริ่มรักษากันก็ต่อเมื่อคนไข้มีอาการที่ทำให้รบกวนชีวิตประจำวัน เช่น ปัสสาวะบ่อยไม่สุด ปัสสาวะกลางคืนนะคะ หลับไปแล้วต้องลุกขึ้นมาตื่น หรือว่า กั้นปัสสาวะไม่ได้นะคะ ซึ่งพอคนไข้เริ่มมีความกังวลหรือว่ามีปัญหารบกวนชีวิตประจำวัน เราถึงจะเริ่มสตาร์ทยานะคะ ทีนี้ในคนที่มีปัญหาบางคนเนี่ยเนื่องจากกลุ่มที่ 2 ก็จะเริ่มมีผลข้างเคียงเยอะขึ้น คนไข้บางคนก็จะไม่โอเคที่จะต้องรับประทานยา 2 ตัวด้วยกัน หรือกังวล concern เรื่องผลข้างเคียง โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง กิจกรรมทางเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จะบางคนก็จะไม่ชอบก็จะหรือว่าแม้แต่บางคนมีไม่อยากจะรับประทานยาเลยเขาก็เริ่มถามหาการรักษาด้วยการผ่าตัดปกติการรักษาด้วยการผ่าตัดอะเราจะผ่าตัดกรณีที่ใช้ยาไม่ได้ผลแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทานยาไปแล้วมีติดเชื้อขึ้นมา หรือว่ามีปัสสาวะเป็นเลือด หรือปัสสาวะไม่ออกต้องสวนสายปัสสาวะ คืออย่างนั้นไม่มีทางเลือกคนไข้ต้องไปผ่าตัดแน่ๆนะคะ แต่ในผู้ป่วยรายนี้คนไข้ตัดสินใจที่จะ ยังไม่ถึงจุดนั้นแต่ว่าเพียงทานยาตัวแรกไม่ดีพอเราจะเริ่มให้ยาตัวที่2คนไข้ก็สอบถามถึงผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น ก็เขาก็สอบถามต่อไปว่าแล้วมันมีทางเลือกไหมว่าเขาจะสามารถไม่ทานยาตัวที่2แต่ว่ามีการผ่าตัดหรือการรักษาวิธีไหนไหมที่จะทดแทนได้นะคะซึ่งปัจจุบันมันก็มีการรักษาที่แพร่หลายก็คือการใช้ผ่าตัดโดยการฉีดไอน้ำเข้าไปในต่อมลูกหมากนะคะซึ่งเป็นวิธีการที่ ใช้เครื่องมือที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะแล้วก็ผ่าตัดใช้เวลาน้อยผลข้างเคียงน้อยไม่ต้องมีเลือดออกเยอะนะคะซึ่งก็เป็นวิธีหนึ่งที่ ถูกเอามาใช้นะคะแล้วก็เป็นการผ่าตัดที่ขั้นตอนค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ปลอดภัยกว่าการผ่าตัดแบบดั้งเดิมเยอะมากนะคะในผู้ป่วยบางรายนะคะที่ไซส์ต่อมลูกหมากไม่ได้โตแบบ มากๆเกินไปนะคะแม้ว่าคนไข้จะปัสสาวะไม่ออกมาแล้วก็คนไข้กังวลเรื่องการเลือดออกติดเชื้อ รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีปัญหาเรื่องเลือดอยู่แล้วนะคะสามารถใช้วิธีนี้รักษาได้เหมือนกันนะคะก็คือ อาจจะใช้เวลาในการที่ทำให้ไซส์มันลดลงมากกว่าเดิมหน่อยอะค่ะก็คือส่วนมากเราก็จะ มันก็จะเริ่มลดลงที่1เดือนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะค่อยๆลดลงได้ผลการรักษาประสิทธิภาพสูงสุดที่ประมาณ3เดือนนะคะ ก็คือการขั้นตอนก็แค่ส่องกล้องเข้าไปแล้วก็เขาก็จะมีเซตเครื่องมือนะคะที่ทำไอน้ำนะคะแล้วก็เราก็จะวัดขนาดไซส์ของต่อมลูกหมากแล้วก็กะว่าเราจะฉีดตรงจุดไหนบ้างปริมาณกี่จุดนะคะซึ่งเป็นหัตถการที่ ต้องถือว่าเป็นแบบนวัตกรรมที่ช่วยได้เยอะมากช่วงแรกๆการฉีด ไอน้ำเข้าไปมันจะทำให้ต่อมมันบวมนะคะดังนั้นคนไข้จะต้องใส่สายสวนปัสสาวะไว้ 2-3 วันถึง 1 สัปดาห์แล้วแต่ไซส์ของต่อมลูกหมากนะคะหลังจากที่ถอดคนไข้ก็ปัสสาวะได้ดีนะคะแล้วก็ พบกันที่ 1 เดือนเนี่ยคนไข้ก็ happy นะคะก็ไม่ อาการของการปัสสาวะไม่ค่อยออกไม่สุดหรือว่าปัสสาวะแบบกลางคืนก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็คนไข้ก็จะค่อยๆได้รับประโยชน์มากขึ้นคือต่อมจะค่อยๆฝ่อลงประสิทธิภาพสูงสุดที่จะได้ก็จะอยู่ที่ราวๆ3เดือนคือหลังจาก3เดือนนี้คือน่าจะได้เท่านี้แล้วจริงๆโรคต่อมลูกหมากโตคือต้องถือว่าถ้าได้เป็นคือโชคดีคือเราอายุยืนจนได้เป็น <laughs> นะคะ เพราะว่าดังนั้นแต่ว่าเพียงแต่ว่าอาการของต่อมลูกหมากโตอ่ะ มันมีอาการอย่างอื่นได้หลายอย่างนะคะเช่นคุณอาจจะมีโรคของโรคติดเชื้ออยู่หรือว่าเป็นโรคนิ่วนะคะหรือว่าแม้แต่เป็นพวกมะเร็งซึ่งมะเร็งต่อมลูกหมากส่วนใหญ่ไม่มีอาการแต่ว่ามันมาด้วยกันได้ดังนั้นโดยส่วนใหญ่ก็ถ้ามีอาการเกี่ยวกับระบบปัสสาวะที่ผิดปกติโดยเฉพาะในผู้ชายที่อายุเกิน50อะค่ะก็แนะนำว่าควรจะปรึกษาหมอระบบปัสสาวะเพื่อให้เขาวินิจฉัยให้ถูกต้องนะคะ
เห็นผลชัดเจนแน่นอน อันนี้ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับท่านชายที่มีปัญหาในเรื่องของต่อมลูกหมากโต จะวัย 50 อัพหรือ 60 อัพ ก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน เพราะว่าโอกาสที่จะบานปลายในเรื่องของต่อมลูกหมากโต มีมากทีเดียวนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามเนื้อหาสาระจากโรงพยาบาลสุขุมวิทพบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับอาทิตย์หนึ่ง3วัน บ่ายโมง 40 นาทีที่ช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 อย่างนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ